เฮ้ยพวกคุณเคยคิดไหมว่าการจ่ายค่าไฟฟ้าที่ดูเรียบง่ายอาจซ่อนความลึกลับ หรือแม้กระทั่งความไม่ชอบมาพากลอยู่เบื้องหลัง ลองนึกภาพดูสิชาวบ้านคนหนึ่งแอบถ่ายคลิปพนักงานการไฟฟ้าที่ทำหน้าที่ส่งใบแจ้งค่าบริการแทนที่จะติดใบแจ้งหน้าบ้านอย่างปกติกลับโยนทิ้งลงถังขยะ นี่แหละคือปมใหญ่ที่กำลังสร้างความหวาดกลัวและข้อสงสัยในหมู่ชาวบ้านโรงประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องราวนี้กว้างใหญ่กว่านั้นมากเลย และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป มาดูเหตุการณ์จากวันที่ 14 ตุลาคม 2568 ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอประโคนชัยได้แสดงความวิตกผ่านสื่อต่างๆ โดยหวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะตรวจสอบพฤติกรรมแปลกๆของพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ไม่เหมือนกับการทำงานปกติของพนักงานทั่วไป และพวกเขาได้นำคลิปที่บันทึกเองมาเป็นหลักฐานสนับสนุน ในคลิปเหล่านี้แสดงให้เห็นพนักงานคนหนึ่ง ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าหม้อมิเตอร์ไฟฟ้าของบ้านต่างๆ จากนั้นใช้อุปกรณ์ยิงใส่หม้อมิเตอร์ เพื่ออ่านข้อมูลและพิมพ์ใบบิลออกมาแทนที่จะนำใบบิลนั้นไปติดไว้ที่จุดรับแจ้งหน้าบ้านตามปกติกลับโยนทิ้งลงในถังขยะ ซึ่งนี่ทำให้ชาวบ้านหลายคนเกิดความหวาดกลัวว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่จะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพหรือเปล่ากันนะ เมื่อชาวบ้านไปตรวจสอบใบบิลในถังขยะพวกเขาพบว่าเป็นใบเตือนให้ชำระค่าไฟฟ้าจำนวนมากและหลายคนเริ่มสงสัยว่าการกระทำนี้มีเจตนาเพื่อไม่ให้ผู้ใช้ไฟรู้ว่ามีใบแจ้งเตือนจนสุดท้ายอาจถูกตัดไฟโดยการถอดหม้อมิเตอร์ ซึ่งจะทำให้ชาวบ้านต้องเสียค่าในการติดตั้งหม้อใหม่ตามที่เคยเสนอไว้หรืออ่านข่าวเพิ่มเติมได้ที่นี่ ชาวบ้านร้องเรียนงง พฤติกรรมพนักงานการไฟฟ้ายิงใบเตือนชำระค่าไฟแต่โยนทิ้งถังขยะเชื่อหวังผล 3 ต่อ https://www.ksz.co.th/arao-thailand/new_9975409 แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้น เพราะนายกฤษณรัฐกิจผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ได้ลงไปตรวจสอบจุดต่างๆ ที่ชาวบ้านร้องเรียนพร้อมขอคลิปหลักฐานจากชาวบ้านและเปิดเผยกระบวนการเก็บค่าไฟฟ้าของการไฟฟ้าทั้งหมด ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนหลัก โดยการไฟฟ้าจะมอบหมายให้ผู้รับเหมาจ้างมาดำเนินการแทนเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองอธิบายแบบละเอียดสำหรับคนที่เพิ่งรู้จักระบบนี้กันนะ ขั้นตอนที่ 1 การตรวจสอบและแจ้งยอดค่าไฟฟ้า ซึ่งผู้รับเหมาจะอ่านหน่วยไฟที่ใช้ไปแล้ว รวมเป็นยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดในใบบิลเดียวแล้วนำไปติดไว้ที่จุดรับแจ้งหน้าบ้านที่การไฟฟ้าเตรียมไว้แล้ว คิดง่ายๆว่าคือการส่งใบเรียกเก็บเงินเหมือนกับบิลน้ำหรือโทรศัพท์บ้านเรานั่นแหละแต่เป็นแบบอัตโนมัติและรวดเร็ว ขั้นตอนที่ 2 หากผู้ใช้ไฟยังไม่ชำระภายในเวลาที่กำหนดในใบแจ้งเตือนก็จะมีทีมเดียวกันคือผู้รับเหมาจ้างไปใช้อุปกรณ์ยิงเข้าหม้อมิเตอร์ที่ผิดนัดชำระแล้วออกใบเตือนให้ชำระภายในระยะเวลาเพิ่มเติมอีกประมาณ 7 วัน นี่เป็นเหมือนการเตือนครั้งที่ 2 ให้โอกาสผู้ใช้ไฟได้แก้ไขก่อนจะรุนแรงขึ้น ขั้นตอนที่ 3 ถ้ายังไม่ชำระภายใน 7 วันผู้รับเหมาจ้างทีมเดียวกันนี้จะดำเนินการระงับการจ่ายไฟโดยการถอดหม้อมิเตอร์ออกไปเก็บไว้ที่สำนักงานการฟ้าสาขานั้นๆซึ่งหมายถึงการตัดไฟชั่วคราวเพื่อกระตุ้นให้ชำระหนี้และผู้ใช้ไฟต้องติดต่อขอติดตั้งใหม่พร้อมเสียค่าบริการเพิ่มเติม ตอนนี้การไฟฟ้าได้เก็บหลักฐานทั้งหมดไว้แล้ว และจะเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อหาสาเหตุที่พนักงานทำแบบนี้ หากพบว่าเป็นการกระทำโดยเจตนาก็จะดำเนินการตามระเบียบของการไฟฟ้าต่อไป ที่น่าสนใจคือผู้รับเหมาที่ทำงานทั้ง 3 ขั้นตอนเหล่านี้ในแต่ละสาขาของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มักเป็นเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าเองที่ตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วรับเหมาจ้างจากสาขาที่ตนทำงานอยู่เพื่อดำเนินการแทนการไฟฟ้า เพราะพวกเขามีความรู้ด้านนี้โดยตรงโดยเฉพาะการหาช่องทางเบิกเงินตามระเบียบที่ทำให้ได้เงินมากที่สุด ยกตัวอย่างเช่น หากมีการถอดหม้อมิเตอร์เพิ่มขึ้นก็อาจมีเบี้ยเลี้ยงหรือค่าบริการเพิ่มขึ้นตามระบบ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เรื่องอาจกลายเป็นที่ถกเถียงได้ บางคนอาจสงสัยว่าการที่พนักงานการไฟฟ้าเองเป็นผู้รับเหมาแบบนี้มีความขัดแย้งทางผลประโยชน์หรือไม่ เพราะพวกเขาอาจมีแรงจูงใจในการทำใบบิลหายไปเพื่อเพิ่มโอกาสถอดหม้อมิเตอร์ ซึ่งจะสร้างรายได้ให้พวกเขาเองมากขึ้น แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งที่บอกว่ามันเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพและช่วยลดต้นทุนของรัฐนายคิดเห็นอย่างไรล่ะ คุณเห็นด้วยกับชาวบ้านที่ว่าการโยนใบบิลทิ้งเป็นเรื่องผิดปกติหรือเปล่า หรือมันอาจเป็นความผิดพลาดบังเอิญที่ถูกมองข้ามไป แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างและมาถกเถียงกันดูสิว่าประเทศไทยควรปรับปรุงระบบนี้อย่างไร เพื่อป้องกันปัญหาแบบนี้ในอนาคต